สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง babyjingko นะคะ วันนี้ทุกคนเราจะมาทำสีผมกัน คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ จิงเป็นคนซื้อสีอันนี้มาเอง เพราะว่าอยากรู้จริงๆว่ามันดีหรือเปล่า ทั้งบล็อกเกอร์ที่รู้จักทั้งแบบพี่ที่รู้จักอะไรเงี้ยบอกว่า Mise En Scene Hello Bubble คือทำสีผมแล้วผมนุ่มไม่แห้งอะไรเงี้ยจิงก็เลยซื้อสีนี้มานะคะใช่เราจะมาย้อมสีผมสีแดงกัน คลิปนี้เราจะแบบว่าเอาบรรยากาศสบายๆนะคะ ไม่ได้แบบว่ารีวิวจ๋าอะไรขนาดนั้น อันนี้คือจะเป็นการแบบว่านั่งคุยด้วย เนื่องจากไม่มีสปอนเซอร์ ฉะนั้นถ้าสมมติจริงทำมาแล้วผมจริงแบบไม่ได้ดีอย่างที่ทุกคนบอกจริงก็จะรีวิวตามความจริงนะคะ แต่ทางนี้มันก็แล้วแต่พื้นผมของแต่ละคนด้วยนะคะ อย่างจริงเนี้ยเป็นคนที่ผมหยักศกนะ แล้วก็อันนี้คือไดร์แล้วก็ใช้ที่หนีบตรงตลอดทุกครั้งที่สระผมแล้วก็คลิปนี้จริงใช้ iPhone อัดนะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถเห็นสีได้แบบชัดที่สุด อันนี้คือสีแบบตรงปกที่สุดแล้วว่าปัจจุบันสีผมจริงมันเป็นแบบน้ำตาลออกส้มๆ ย้อมโคนมาล่าสุดเมื่อต้นเดือนมิถุนา แต่ว่าผมจริงมันค่อนข้างจะยาวไว อันนี้ก็คือโคนยาวมาประมาณแบบเซนหนึ่งแล้ว จริงไม่ได้ทำสีผมด้วยตัวเองมา 3-4 ปีได้แหละ ที่ผ่านมาจริงจะย้อมออร์แกนิกตลอดนะคะ เนื่องจากเมื่อปี 2018 จริงแบบไปกัดสีผมแล้วคือผมพังมากๆ ลูกนี้ก็ขาด ผมแบบสระแล้วไม่แห้งอะไรเงี้ย หลังจากนั้นจริงก็เลยไปทำสีผมที่ร้านตลอดนะคะ จริงจะทำที่ The Sis Hair Studio ที่จริงแบบลงรีวิวให้ตลอดใน IG เขาก็จะใช้เป็นสีออร์แกนิกนะคะ คือจริงพยายามหลีกเลี่ยงสารเคมีให้ได้มากที่สุดนะคะ เนื่องจากสภาพผมตอนนั้นคือไม่ไหวจริง เดี๋ยวจริงจะขึ้น favorite hair care ไว้ให้ คือจริงตั้งใจบำรุงผมมากจริง ผมก็กลับมาดูสุขภาพดีนะคะ สีนี้ชื่อว่า Sahara Rose นะคะ ต้องเช็คข้างกล่องนะคะว่าสีผมตัวเองมันอยู่ระดับไหน แล้วมันจะย้อมออกมาได้ประมาณโทนไหน บางคนอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยย้อมออกมาแล้วจะได้สีแบบอ่อนแบบนี้เลย แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ มันแล้วแต่ฐานสีผมของเราด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบสีออกเข้มๆนะคะ ถ้าย้อมออกมาก็คงไม่สว่างขนาดนั้น แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าย้อมดำมาเลยอะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสที่จะย้อมติดยาก ก็แนะนำให้ไปแบบฟอกสีผมนิดนึงก่อนนะคะ เป็นการล้างที่แบบว่าเราย้อมสีเข้มมาไว้ แล้วเผื่อใครคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะย้อมสีผมแบบแรงๆตามกระแส บอกเลยว่าไม่ใช่ เราแบบมาก่อนการมาก เมื่อแบบ10 ปีที่แล้วจริงเคยย้อมผมสีแดงนะคะ เราเคยย้อมสีแดงขนาดนี้มาแล้ว ย้อมมาแค่วันเดียวแล้วหมามาก็รับไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าตอนนั้นคืออายุ 16 ประมาณแบบเกรด 10 อะไรเงี้ยก็คือม.4 เราเรียนนานาชาติไงเราก็เลยสามารถย้อมได้ วันต่อมาก็เลยไปย้อมดำเลย ซึ่งแบบว่าพอเราย้อมแดงแล้วเราไปย้อมดำทันทีเนี่ยคือสีดำมันเกาะแน่นอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าผมเราเนี่ยสระผมแล้วน้ำเป็นสีแดงเป็นเดือนนะคะ ตอนนั้นจริงทำที่ร้านแถวบ้านนะคะ ก็แอบคิดว่าเขาน่าจะใส่ที่ฟอกสีผมอะไรบ้างแต่เขาไม่ได้บอกไงคือจริงก็ไม่รู้ไง โอเค อุปกรณ์ที่แกะออกมานะคะ ก็จะมีอันนึงที่เขาเขียนว่าเป็นเลข 1 เลข 2 ก็จะเป็นตัวขวด Hello Bubble แล้วก็พร้อมกับตัวที่กดเป็นโฟม แล้วก็เบอร์ 3 จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เขาจะมีตัว Perfect Serum 3 Minute Salon Pack มาให้นะคะ ก็จะเป็นแบบ treatment ผมอะไรอย่างนี้ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เขาจะมีผ้าคลุมถุงมือและ instruction ขั้นตอนเนี่ยก็คือให้เอาเบอร์ 1 กับเบอร์ 3 เทลงเบอร์ 2 อันนี้นะคะ แล้วเราก็หมุนวน เดี๋ยวเราจะทำให้ดู คือจริงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจริงเนี่ยใช้ขวดเดียวพอไหมแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าโฟมเขาเยอะ อันนี้จริงใส่เบอร์1ก่อนนะคะ จริงๆเขาแนะนำให้ใส่ถุงมือก่อนแล้วค่อยแบบว่าผสมอะไรอย่างนี้นะ แต่จริงรู้สึกว่าถ้าเราใส่ถุงมือเลยแล้วก็มาจิบจับนู่นนี่จริงแบบไม่ค่อยถนัดปิดฝา อันนี้เขาบอกว่าให้หมุนวนอย่างนี้ 20 รอบนะคะ อันนี้ 3 แล้ว ใครจะแบ่งผมยังไงก็แล้วแต่เลยนะคะ จริงก็จะแบ่งประมาณแบบครึ่งหัวบนครึ่งหัวล่าง alright แล้วก็ชโลมไปเลย จริงแวะไปป้ายมาทั้งหัวนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง พวก stain อันเนี้ยคือบางยี่ห้อมันแบบลบออกง่ายนะ แต่ว่าบางยี่ห้อคือ stain แล้วแบบติดนานมาก จริงเคยติดตรงแบบหน้าผากเนี้ยอยู่เป็นวันๆเลย บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันดูแบบไม่มีโฟมอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าโฟมเนี่ยพอเราทาไปปุ๊บพอเราชโลมไปปุ๊บเนี่ยมันคือแบบว่าซึมเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้เป็นผมหลังสระนะคะ มันยังดูไม่ค่อยออกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปไดร์ผมแล้วเดี๋ยวกลับมา ทุกคนนี่มันคือแบบ 4:30แล้วฝนมันจะตกมันเลยมืดมากจึงต้องขออภัยถ้าภาพมันดูแบบแตกๆหรือว่าไม่ชัด แต่ว่าเนี้ยคือสีมันก็ตามที่เห็นเลย อันนี้มันไม่ได้มีสีชมพูติดออกมาเลย เหมือนน้ำตาลแดงมากกว่า แต่ก็เห็นได้ว่าสีผมมันอ่อนลงนะ เพราะว่าคิ้วตอนนี้คือเข้มกว่าเดิมมาก ในส่วนของความนุ่มอะไรอย่างเงี้ย จะไม่พูดว่าผมนุ่มขนาดนั้นนะ ถ้าเป็นทำสีผมแบบกล่องเนี่ย มันก็จะต้องรู้อยู่แล้วว่ามันจะทำให้ผมแห้งลงนิดนึง แต่อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แห้งจนผมแบบกรอบอะไรเงี้ยผมมันก็ยังทิ้งน้ำหนักอยู่ แต่ที่ชอบก็คือแบบเหมือนสีมันแบบสม่ำเสมอมากเลยอะอันนี้คือมันก็ติดโคนดี คือก่อนหน้าจริงดูรีวิวมาเยอะมาก มีบางคนที่ย้อมแล้วแบบไม่ติดโคน จริงก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ติดโคน แต่ว่าอันนี้คือสีผมมันก็ค่อนข้างจะทั่วถึง อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่า worth trying ใครอยากลองก็ลองได้นะคะ คือถ้าเป็นพวกสีประเภทแบบกากีออกหม่นเขียวหรือว่าพวกหม่นเทาอะจริงว่าสีมันน่าจะตรงปกมากกว่า แต่ว่าถ้าจะหวังกับสีออกแดงหน่อยชมพูอะไรเงี้ย มันจะต้องกัดผมถึงจะได้สีที่ชัดเจน
อันนี้คือสีผมจริงตอนออกแดดวันต่อมานะคะ คือสีมันก็มีออกแบบชมพูนิดนึง แต่ส่วนใหญ่มันจะมีความส้มมากกว่า
Things.
วันต่อมาจิงก็เลยลงแว็กซ์ผมสีแดงนะคะ อันนี้พอลงเสร็จปุ๊บมันก็ได้แดงแบบนี้เลยนะคะ มันแดงแบบชัดเจนมาก ยิ่งออกแดดก็คือจะดูสว่างกว่าเดิม ไม่ได้กัดสีผมอะไรใดๆ
All has good and bad.
นี่นะคะ อันนี้คือแว็กผมที่จิงใช้นะ อันนี้กดมาจาก Shopee เลย ก็ search ไปว่า ocdai3 นี่แหละ สีที่จิงใช้อันนี้คือ Sunny Red นะคะ มันจะเป็นสีแดงสดเลย แล้วคือตัวนี้คือเขาบอกว่าเหมือนเป็นทรีทเมนต์อะไรอย่างงี้ ก็ใช้ตอนที่ผมแห้งๆเลย จริงๆเขาเขียนหน้าซองว่าลง 3 นาทีใช่ไหม แต่ว่าตามคำแนะนำในร้าน Shopee เขาเขียนว่าให้ลงแบบชั่วโมงนึงเลย จิงก็ทิ้งไว้บนหัวประมาณชั่วโมงกว่า ซึ่งบอกก่อนว่าตัวนี้ก็ภาระมากนะคะ ตอนที่จิงทำคือจิงใส่ถุงมือแล้ว แต่ว่ามันก็แอบมีถุงมือทะลุนิดนึงก็
มือแดงไปแป๊บหนึ่งก็ต้องล้างออกดีๆ แล้วก็อย่างกิ๊บหนีบผมจริงนี้จากสีใสก็คือโดนย้อมสีแดงอันนี้ก็ล้างไม่ออก ตอนที่ล้างผมน้ำแดงนานมากนะคะ น้ำแดงแบบไม่หยุดจริงๆ ใครที่จะทำสีแดงอะไรอย่างนี้พยายามไม่ใส่เสื้อผ้าสีขาว เพราะว่าถ้าโดนน้ำมันก็สีหลุดได้ อันนี้คือทำแล้วก็ผมนุ่มขึ้นนะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปผมก็แห้งอยู่ดี ถ้าเราไม่ได้กัดสีผมมันก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ คือมันจะไม่ถึงกับ vibrant เหมือนคนที่กัดสีผมมา แต่ว่าพอโดนแดดเนี่ยมันก็จะดูสว่าง
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสีผมปัจจุบัน นี่คือจิงสระไปรอบนึงนะคะ คือน้ำก็ยังเป็นสีแดงอยู่ เมื่อวันก่อนจิงไปซาลอนแล้วก็คุยกับช่าง ช่างก็บอกว่าจริงๆอะสีแว็กมันค่อนข้างจะติดผมนะคะ คือสีแดงมันค่อนข้างจะติดเป็นพิเศษอยู่แล้ว ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นเลย ก็อาจจะต้องมีการล้างสีผมก่อน ในส่วนของสุขภาพเส้นผมนั้น คือมันก็ไม่ได้ถึงกับเสียขนาดนั้นนะ อันนี้คือผมจริงก็ยังนุ่มอยู่ แต่ว่าเหมือนจับๆไปก็ยังรู้สึกว่ามันก็แห้งขึ้น แล้วก็จริงๆอ่ะไม่ควรใส่เสื้อสีขาวงี้ด้วย เพราะว่าถ้าสมมติผมเปียก มันก็ยังสามารถเปื้อนสีแดงได้อยู่นะคะ แต่มันก็เป็น option สำหรับคนที่แบบอยากเปลี่ยนสีผมให้มันดูแบบสีสดขึ้นอะไรประมาณนี้ จริงต้องขออภัยที่ไม่ได้อัดตอนที่ลงแว็กซ์นะคะ คือวันนั้นมันแบบรีบมากจริงอัดเสร็จปุ๊บแล้วจริงก็ถ่ายงานอื่นต่อ แต่ผลลัพธ์ก็ถือว่าโอเคเลย คือถ้าใครอยากให้ผมตัวเองแบบสุขภาพเสียน้อยก็ยังต้องใช้ทรีทเมนต์บ่อยๆบำรุงผมบ่อยๆอยู่ดีนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยก่อนที่จริงจะแบบว่าไดร์ผมแล้วก็ใช้ที่หนีบผมจริงก็ใช้พวกทรีทเมนต์ต่างๆบำรุงผมแล้วก็ heat protector ต่างๆ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปทำสีผมจริงๆนะคะ ช่วงนี้ถ้าแบบว่าใครไม่อยากไปซาลอนก็ลองทำสีผมเองก็ได้ไม่เสียหาย แต่ก็บำรุงเยอะๆ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ ถ้าใครแบบว่าทำสีผมไหนยี่ห้อไหนแล้วมัน work ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ แล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I will hold you, feel the wind in your hair. Running.